ภาพที่ผมจะเปิดต่อไปนี้ก็สำคัญมากครับคดีนี้ คำว่ามนุษย์ยากแท้หยั่งถึงเนี่ยเวลาดูข่าวมันใช่จริงๆคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมครับบ้านของพี่ใหม่ที่ถูกฆ่าจะเข้าได้ต้องใช้คีย์การ์ดนะครับ คุณผู้ชมจำสิ่งหนึ่งที่เราเล่าให้ฟังได้ไหมว่า
ค่ะ
ไอ้กิจเนี่ยที่น้องพรบอกว่าเพิ่งรู้จักแต่ไม่ได้มีอะไรเนี่ย
อืม
ไอ้กิจที่มันฆ่าเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้หลักฐานอะไรมารู้ป่ะมันไปดักรอคุณใหม่ก่อนที่มันจะอุ้มไปฆ่าทิ้ง
ค่ะ
ภาพที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับ เราจะเห็นว่ารถของไอ้กิจเข้าหมู่บ้านของน้องพรได้อย่างง่ายดายฮะ
ค่ะ
คำถามคือไอ้กิจมันเข้าได้ยังไงมันมีคีย์การ์ดได้ยังไงคุณผู้ชมดูฮะนี่คือรถของไอ้กิจเข้าไปแล้วเป็นวินาทีที่จะเข้าไปรออุ้ม
ใช่
คุณผู้ชมดูนะฮะมันไม่ต้องแลกบัตรด้วยถูกไหมคุณผู้ชมดูภาพนี้สำคัญที่เปิดปิดอเพนะครับเพเลย
ใช่ค่ะ
นี่ฮะคำถามคือใครให้คีย์การ์ดมัน
อืม
แล้วอย่าลืมนะฮะคุณใหม่โดนอุ้มฆ่าโคตรโหดเหี้ยมเลย น้องพรก็ยันว่ารักผัวที่สุดเลย แต่ไอ้ฆาตกรเข้าบ้านน้องพรได้อย่างง่ายที่สุดเลย
อืม
นี่ฮะ ภาพนี้ยังไม่จบ
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมนี่คือเตรียมไปอุ้มผ่านไอ้ตัวไม้กั้นเข้าใจว่าคงมีบัตรแล้วแหละ
อืม
ใครเนาะให้บัตรไอ้ฆาตกร หลังจากนั้นภาพถัดมาอเมไล่เรียงเลยครับภาพในหมู่บ้านใช่ไหม
คือหลังจากเข้าหมู่บ้านไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปดักรอทางด้านของผู้ตายที่บ้านแล้วว่าจะออกมาเมื่อไหร่แล้วก็จะเห็นมุมที่หลังจากเข้ามาจากที่ประตูหมู่บ้านเนี่ยก็คือเข้ามาอย่างง่ายดายอย่างที่บอกก็คือใช้คีย์การ์ดเนี่ยเข้ามาได้โดยไม่ต้องแลกบุ๋งแลกบัตรอะไรเลยนะคะพอเข้ามาปั๊บเนี่ยก็จะเป็นมุมต่างๆที่ไปที่บ้านของผู้ตายเพื่อจะไปดักรอค่ะเปิดต่อเนื่องมาเลยก็ได้นะคะก็จะเป็นตามถนนก่อนที่จะไปถึงซอยของบ้านของคุณใหม่ธนาสันค่ะข้ามไปเนี่ยค่ะเข้าไปเลยค่ะแล้วก็เข้าไปจอดรอเนี่ยค่ะ
นี่ โอ้
ในเวลาคือคงมาดูลาดเราแล้วแหละแล้วรู้
คุณผู้ชมอย่าลืมนะว่าน้องใหม่เนี่ยแกต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
ใช่
แล้วมันน่าสงสารใหม่ตรงไหนรู้ไหมทำงานหาเงินให้เมียนะฮะ ต้องไปโรงงานชลบุรีแต่ปรากฏว่าไอ้กิจเนี่ยสามารถเข้าหมู่บ้านแล้วเข้ามารอได้เลย
อืม
คุณผู้ชมดูดิฮะใครให้คีย์การ์ดมันนะ
อืม
เดี๋ยวจะบอกว่าใครให้คีย์การ์ดมันนะฮะ นี่ และผมก็ย้ำนะน้องพรเนี่ยเป็นคนรักรักพี่ใหม่สุดลิ่มทิ่มประตูเลย
ค่ะ
นี่แต่ไอ้กิจมาแล้วต่อครับ
คือความแปลกนะก็คือเมื่อกี้ตอนที่แตะคีย์การ์ดเข้าหมู่บ้านเนี่ย
นี่นี่มันวนรอนะฮะ
อันนี้วนรอมาจอดรอค่ะ
นี่มันเหมือนกับวนรอจะฆ่าแล้วนะฮะและนี่มาแล้วฮะ
ตอนที่ แตะ คีย์การ์ดหน้าหมู่บ้านเนี่ยสี่ทุ่มห้านาทีแล้วคุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาแล้วนะฮะ
สี่ทุ่มยี่สิบหกนาทีก็คือทางด้านของผู้ตายคุณใหม่ธนาสันถอยมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้ว
นี่เขาไม่รู้ตัวนะครับว่าเขากำลังทำงานหาเงินให้เมียเขานาทีต่อไปนี้เขากำลังจะตายอีกไม่กี่นาที
ค่ะ อืม
หาเงินให้เมียฮะที่เขารักมาก
ค่ะ
ออกแล้วนะฮะไอ้นั่นน่ะดักรอแล้วคุณผู้ชมฮะตามหลักฐานที่เราได้
ใช่
สงสารเขาจังเลย
อืม
และยังไงต่อเม
หลังจากนั้นเนี่ยพอเลี้ยวออกมาปั๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการไล่มากับรถ
เอาบานลงให้หมดครับทีมงานมันบังฮะ
เนี่ยค่ะ จะเห็นรถสีแดงไอ้จังหวะเนี้ยเป็นรถสีแดงมาก่อนแล้วรถของผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาเนี่ยค่ะ
ขับตาม มันเหมือนกับมันก็ตีเนียนอ๋อแต่ว่าเหมือนกับว่าน้องใหม่เขาน่าจะรู้
แล้ว เออ
ใช่ป่ะเพราะอะไรป่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนะมันเริ่มปาดแล้วนะฮะ
มีการปาดกัน ค่ะ
แสดงว่ามันกะจะอุ้มตั้งแต่ในหมู่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวมันจะมีภาพขับปาดกันแล้วนะฮะ
อืม ค่ะไปตัวที่เมื่อกี้ค่ะก่อนก่อนที่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ขี่นำแล้วตัวเมื่อกี้จะมีการขับปาดกัน
นี่ นี่อ่านี่นี่ฮะฮะ
เนี่ยเห็นไหมคะแซงขึ้นไปละปาดกันแล้วก็ทำให้มอเตอร์ไซค์ของน้องใหม่เนี่ยมีการขี่นำหน้าหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นขาออกซึ่งเราจะไปดูที่รถเก๋งสีแดงคันนี้ของทางด้านผู้ก่อเหตุก็คือช่างกิจเนี่ยตอนออกก็จะเห็นว่าออกได้อย่างง่ายดายโดยที่แตะคีย์การ์ดไม่ต้องแลกบัตรอะไรเลยเหมือนกันออกแล้วนี่ขาออกค่ะ
นี่ นี่ฮะ นี่คือออกแล้วใช่ป่ะ คุณผู้ชมดูนะฮะใครเอาคีย์การ์ดให้ฆาตกรฮะ
อืม
แล้วทางด้านน้องใหม่เนี่ย ซึ่งผมก็ย้ำตลอดเพราะผมสงสารเขาทำงานหาเงินประเคนให้เมียหมด ดูนะฮะ มีอีกไหมหรือจบยัง
หมดแล้วค่ะก็จะเป็นภาพตอนออกหลายๆมุม
อ่ะจบแล้วไม่เป็นไรเปิดภาพตอนมันเข้ากับออกขึ้นมาเนี่ยแหละตอนที่ไม้กั้นมันเปิดเองได้เพราะมันมีคีย์การ์ด
ค่ะ
กำลังจะสำคัญตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นฆาตกรเข้าออกมาได้อย่างง่ายดายมากเพื่อจะอุ้มน้องใหม่ไปตายเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้เราไปเจอประธานหมู่บ้าน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปรากฏคุณมานะ ประธานหมู่บ้านบอกกับทางช่องแปดว่าไงรู้ไหมครับ ยังไงภาพที่สังคมเห็นดิ้นไม่หลุดเพราะว่ากล้องหมู่บ้านนี้ดีมากหกสิบสี่ตัวเราถามบอกเออประธานครับ ทำไมรถฆาตกรมันเข้าได้ล่ะครับ เห็นบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ ผมฟังไม่ผิดด้วยนะ ยี่สิบแปดธันวา หกหก น้องพร มากับทางด้านคุณธนาสัน
อืม
ก็คือคนตายมาขอซื้อคีย์การ์ดเพิ่มอีกหนึ่งใบ แล้วก็ใช้ชื่อของธนาสัน
อืม ค่ะ
คำถามคือคีย์การ์ดใบนั้นน่ะ ใช่ใบที่ไปอยู่ในรถฆาตกรหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วคำถามคือน้องพรมากับผัวที่บอกว่ารักมาก ถ้าใช่คีย์การ์ดที่ชวนผัวมาทำเพิ่ม มันอยู่ในรถคันนี้ได้ยังไง
อืม
ประธานหมู่บ้านเขาก็ไม่ได้ปักปำน้องพร
ค่ะ
เพราะเขาก็สงสัยว่าคุณเข้าได้ยังไงการเข้าแบบนี้ต้องมีคีย์การ์ด
อืม ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปเช็คหมายเลขบนคีย์การ์ดเนี่ย
เออ
กับตอนที่ไปขอซื้อเพิ่มเนี่ยก็สามารถเช็คตรวจสอบได้นะว่ามันตรงกันหรือเปล่า
และอย่าลืมว่าน้องพรซื้อนะฮะ
อืม
ถ้ามันดันทะลึ่งไปตรงกับไอ้รถฆาตกร
ค่ะ
พรจ๋าพรุ่งนี้พรต้องตอบยาวแล้วแหละฮะมีเสียงประธานหมู่บ้านครับ
ค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะ ออขอเอ่ยนามสมมุติแล้วกันน้องน้องเอแล้วกันนะ น้องเอเนี่ยมาขอซื้อคีย์การ์ดกับผมนะครับส่งมาทางไลน์นะวันที่ยี่สิบแปด เดือนธันวาคม นะครับแล้วก็ ผมก็บอกว่าให้มาฝากไว้ที่รปภนะครับเขาก็นำมาฝากไว้ที่รปภนะครับเขาก็ได้คีย์การ์ดจากคุณลุงกี้ นะฮะคุณลุงกี้ทำคีย์การ์ดให้ไปประมาณวันที่หนึ่งใช่ไหมครับหนึ่งมกราเนาะ
เราลงบัญชีวันที่
อ่าวันที่หนึ่งมกราแล้วก็นำไปฝากไว้ให้รปภวันที่หนึ่งมกราถูกไหมครับอ่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่ เอ่อยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะฮะเวลาประมาณสัก สี่ทุ่มกว่าๆนะครับก็มีรถ ผู้ต้องสงสัยแล้วกันนะครับเข้ามาในหมู่บ้านโดยเข้ามาเนี่ยจากที่เราเห็นกล้องวงจรปิดด้วยกันนะครับก็ ไม่มี ไม่มีการแลกบัตรประชาชนนะครับแต่เป็นการใช้คีย์การ์ดตืดเข้ามานะฮะแต่การตืดคีย์การ์ดเนี่ยเขาไม่ได้ลดกระจกแล้วก็เอาคีย์การ์ดมาแตะตามปกติที่เขาทำนะครับก็ตืดคีย์การ์ดโดยใช้การปิดกระจกแล้วเอาคีย์การ์ดเนี่ยไปแตะตรงกระจกสีดำๆนะครับระยะมันได้มันก็สามารถตืดที่จะเข้ามาในหมู่บ้านได้โดยที่กล้องวงจรปิดไม่สามารถมองภาพหรือจับภาพคนคนขับได้ครับแล้วก็หลังจากที่เขาเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไปวน นะฮะวนรถอยู่ตรงซอยยี่สิบหกซึ่งเป็นซอยของผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาในช่วงประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆนะประมาณสักสี่ทุ่มห้านาทีสิบนาทีอะไรประมาณนี้
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ ก็เดี๋ยวตำรวจคงจะต้องไปดูเพราะวันนี้ค้นบ้านน้องพรและและน้องพรก็ย้ำคำเดิมว่าเขาไม่เกี่ยวข้องไม่รู้จัก
ค่ะ